พี่ลอย เอ้า นางบัว เองมาทำอะไรที่บ้านพี่ลอยวะ
เออ เออคือ
อย่าบอกนะว่าเอง มาดักรอพี่แก้วของข้าใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
คือพอดีข้ามาบอกบุญเรื่องพี่ผาดจะบวชน่ะ ข้าหมดธุระแล้วงั้นข้าไปก่อนนะจ๊ะพี่ลอยพี่แก้ว ข้าไปละ
เดี๋ยวนั่ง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 
อะไรของเองวะอีหวาน
เห็นไหมพี่แก้วฉันบอกแล้วว่าถ้าเราไม่มาหาพี่ลอย พี่กับนางบัวก็คงไม่ได้เจอกันพอดี
กูไม่ได้มาหาใคร มึงมีธุระอะไรมึงก็รีบว่ามา เสร็จแล้วจะได้รีบกลับ
เออ แก้ว พี่ไม่คิดหรอว่า น้องสาวพี่จะ รู้ใจพี่ดีที่สุดเลย ก็เดี๋ยวอีกหน่อยฉันกับพี่ลอยก็จะแต่งงานกัน ส่วนพี่กับนางบัวจะไปไหนเสีย
อีหวานมึงนี่พูดจาขวานผ่าซากจริงๆเลยนะ
อีหวาน มึงคิดว่าไอ้ลอยเนี่ย มันจะรักมึงอย่างที่มึงคิดเหรอวะ ฮะ
ก็มึงเองไม่ใช่เหรอไอ้แก้ว ที่มึงต้องการให้กูกับนางหวานพิสูจน์รักกัน
งั้นก็ได้ บัวจ้ะ ประเดี๋ยวพี่จะพาบัวไปเก็บผักที่ท้ายไร่ เราจะได้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ไงจ๊ะ ส่วนทางเนี้ย ปล่อยให้ไอ้ลอยกับอีหวานอะอยู่ด้วยกันตามลำพัง มันจะได้กล้าทำอะไรกัน โดยไม่ต้องอายเราไงจ๊ะ
กลับบ้านกันดีกว่า
ใช่ ใช่
เนาะบัวเนาะเรากลับบ้านกัน
เออ กลับใช่จ้ะกลับบ้านกันดีกว่าจ้ะ
มึงจะรีบไปไหนล่ะอีหวาน กูก็รู้ว่ามึงอะอยากเจอไอ้ลอย ส่วนกูเนี่ย
อ่า
ก็อยากเจอนางบัวมันอยู่แล้ว ทำไมเราไม่อยู่ตรงนี้ด้วยกันเลยอะ จะได้ทำอะไรที่อยากทำ ทำกันมาตรงนี้นี่แหละ
ไอ้แก้วมึง กูไม่รู้หรอกนะมึงทำแบบนี้เยี่ยงใด แต่มึงก็ไม่ควรดูถูกหัวใจกูเยี่ยงนี้
ถ้าความรักเป็นดังวาจาที่ใครกล่าวมาว่ามันแปลกไป